สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม ตัวละครเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าน่าจะตก meta ไปแล้วนะครับ ทั้งเซิร์ฟ เอเชียนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เซิร์ฟจีนตก meta ไปแล้ว นั่นก็คือ อะตอมิกนะครับ เป็นอะตอมิกร่างแรกนะ ก็ตอนนี้เซิร์ฟจีนมันมีร่าง2เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันเป็น SSR บวกนะสำหรับเซิร์ฟจีน ก็ รูปร่างก็ไม่ได้ต่างจากร่างแรกแล้วครับ แค่เปลี่ยนท่ายืนเฉยๆนะ ก็เป็นตัวล่าสุดของเซิร์ฟจีนเขานะครับสำหรับอะตอมิกร่าง2มา แต่วันนี้ครับเราจะมาสุ่มร่างแรกนะของเซิร์ฟญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวกด go ไปก่อน โอเคนะครับ แล้วก็เหมือนมันจะมี ตู้อันนี้มาด้วยนะ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเหมือนแบบเป็นตู้ให้เราเลือกว่า จะสุ่มตัวไหนนะครับ ก็สมมติว่าผมอยากสุ่มโกเกสึผมก็กดเลือกโกเกสึ นะ แล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะสุ่มตาม step ไปเรื่อยๆตึ๊ดๆๆประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นผมยังไม่มีนะ ก็มันตก meta ไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีอ่ะก็เลยอยากได้ แล้วก็ ผมไม่อยากไปกดสุ่มไอ้ตรงนี้ด้วย ไอ้สุ่มตู้เนี้ย เพราะสุ่มตู้นี้เนี่ย มันมีสิทธิ์ที่เราจะได้ตัวอื่นมากกว่าไง เพราะว่าตัวละครในตู้แบบ ตู้ธรรมดามันเยอะนะครับ ส่วนตู้ การันตีก็คือ แค่เราเปิดครบมันก็จะได้แหละใช่ไหม180มั้งการันตีใช่ไหมครับ step แรกนะครับ ลดราคา 30% นะครับ 7 ครั้งมา โอเค อะตอมิกซามูไร ไป ตูม สีเหลืองออกมา ไม่ออก เกลือ ผมเกลือมาหลายคลิปแล้วไอเซิร์ฟเนี่ย <laughs> เปิดตู้ตัวดำนะครับ แม่งเกลือมาก การันตี2ตัวติดแล้วที่ผมเปิด เซิร์ฟนี้ไปนะครับ มา ไซตามะต่อยไป ไม่โผล่หรอกโผล่ยาก มันเกลือครับเกม โผล่ยากโผล่ยากก็เปิดเรื่อยๆเนี่ยกดตัวนี้ไปเลยต้องออกข้างนอกแล้ว เสียเวลานะครับ มา จิ้มไปทีเดียว ต่อย สีเหลืองก็ยังไม่โผล่ skip ได้ไหม กด skip ไม่ได้หรอ เมื่อกี้เหมือนมันขึ้นใน skip ไปต่อครับ อะตอมิกซามูไร มา สีเหลืองก่อนไม่ออก ออกยากออกเย็น แสงแห่งเกลือนะครับแสงสีม่วง แสงแห่งเกลือ โอ้เทนจ้าแม่ ตูม สีเหลือง สีม่วงอีกแล้วจ้า <chuckles> เฮ้ยอะไรปะเนี่ย ไป สีเหลืองก่อน มาเร็ว ไม่โผล่เลยสีเหลืองเฮ้ย ยากนะ <sighs> โอเคก่อนแล้วกันนะครับเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย60ใบแล้วเหรอ มา ผมว่าผมน่าจะได้เปิด180อะถึงจะได้ นี่ขนาดตู้ตัวแดงนะ ตัวแบบว่าทั่วไปเลยนะ เรทยังไม่ค่อยจะออกเลย ดูดิ นี่เป็นตัวแบบทั่วไปนะครับคือเปิดได้ทุกวันอะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นตู้เรท เฉพาะของมันไง เรทออกจะเยอะกว่า โอ้นี่แค่ตัวแดงนะ ยังจะไม่ค่อยอยากจะออกเลยอะ ไป สีเหลืองไม่มาครับ ผมว่าน่าจะต้องรอถึง150อะ แล้วมันจะมา แล้วก็180ก็คือ การันตีอะตอมิกส่วน150ก็คือจะได้ตัวอื่น ไป มีตั๋วอยู่200กว่านะครับเมื่อกี้ ประมาณ218มั้ง ตอนที่จะเปิด มาครับ ได้ไหม ไม่มีสีเหลืองโผล่มาเลยว่ะอู้สีม่วง สีม่วงลงมา2เม็ดครับ ติดกัน ไม่ทำแบบนี้กับฉันสิ สตามะต่อยให้มันดีๆหน่อย อย่าต่อยเกลือลงมา โอ้โห สตามะ หมัดแห่งเกลือครับ ไป
俺の街に落ちてんじゃ
ลองค้างนานๆนี่จะเป็นยังไงวะ แล้วก็ต่อย ตูม ออก เหมือนเดิมไม่เกี่ยวกัน โอ้โหเกลือมากเลยเซิร์ฟญี่ปุ่นเอ้ย ไหนเซิร์ฟนี้แจก มันหมดโปรแจกไปแล้วเซิร์ฟเนี้ย <laughs> โอเคครับ ผมเปิดไป110ไปแล้ว120แล้วครับ มา
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เอ๊ะ อะตอมิกคีซึมมา ไม่ออกเลยว่ะ คือมึงจะออกแต่ การันตีไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย เปิดตัวดำก็ได้การันตี
俺の街に
เปิดตัวแดงก็การันตีอีกเหรอ
落ちてんじゃねえ。
เกินไป สีเหลือง ไม่ออกว่ะ โอ้โห อะตอมิก นี่ตัวตก meta นะครับ ยังได้ยากเลยอ่ะ ไม่ออก
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ไปไปไป ไม่มาผมว่าได้ต่อนู่นแหละ150การันตี SSR ตอน150โอ้ย SR 3ตัวครับมาทำไม เนี่ย การันตี SSR นะแต่ว่าไม่รู้ว่า จะได้อะตอมิกหรือเปล่าเนี่ยได้แล้ว โอ้โหรอถึงขั้นการันตีอ่ะ
俺の街に落ちてんじゃ
นี่คือความเกลือแบบ มหาศาลนะครับยังไงก็ได้เนี่ย SSR โผล่มาแน่นอน โอ้โหเป็นกาชาแบบไม่ต้องใช้ดวงครับรอการันตีอย่างเดียว มาไหมอะตอมิก หรือต้องการันตี180ใบ ไม่รู้นะว่ามันพูดยังไงผมอ่านไม่ออก แต่ชื่อมันยาวมากเลยอ่ะผมว่าวัคซีนแมนว่ะ มนุษย์ได้สร้างมลพิษอะไรประมาณนี้ นั่นไง <laughs> โอ้
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれた
วัคซีนแมน
ワクチンマンだ。
ไอ้พวกคำพูดยาวๆเนี่ยวัคซีนแมนครับ มนุษย์ได้สร้างมลพิษอะไรของแม่งอะ โอเคแล้วผมก็ต้อง เปิด180เพื่อเอาการันตีเหรอเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ท้อจริงเลย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ไปครับ วัคซีนแมน เฮ้ยสีเหลืองอีกตัวว่ะ สีเหลืองเอ้ย SSR 3ตัว What มันต้องมีอะตอมิกมั้งแหละแทงท็อปมาสเตอร์
今は目の前
SSR 3 ตัวเลยเหรอ
集中。
เฮ้ย นี่ครั้งแรกในชีวิตที่ผมเล่นวันพันแมนมาไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเซิร์ฟ เอเชีย เปิด SSR ออก3ตัวในครั้งเดียว
アトミックザ俺に切れないものはねえ。
อะตอมิกมาแล้วครับ เฮ้ย นี่ได้ออก3ตัว เฮ้ย
みんなが俺の肉体を見ているよ、見ている、
โอ้โห มา 3 ตัวแบบไม่ซ้ำหน้าโอ้โหนะครับ
見ている。
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเว้ย SSR 3ตัวในครั้งเดียวอะ โอเคนะครับพอละได้อะตอมิกมาแล้วไม่ต้องเปิด ยันการันตีและเก็บตัวแดงไว้ดีกว่านะครับ เผื่อสุ่มแบบตู้เลท ตัวแดงตัวอื่นบ้างนะครับโอ้โห SR มาดวงดีเอาตอนสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับผมถือว่าไม่เกลือแล้วกันนะเพราะว่า step สุดท้ายเนี่ยได้กู้ชีพของคลิปนี้เอาไว้ให้มันไม่เกลือนะครับออกทีเดียว3ตัวติด3ตัวในการกดครั้งเดียวอ่ะ นะครับก็ถือว่าไม่เกลือแล้วกันคลิปนี้ก็ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปนะครับ